สวัสดีครับกลับมาพบกับผมนะครับเอกสมนึกชัยพันธ์นะครับในช่วงนานาสารธรรมนำสุขต่อจากคลิปที่แล้วนะครับว่าด้วยเรื่องกรรมนะครับ สามหมวดนะครับ หมวดที่หนึ่งจัดตามเวลาของการให้ผลของกรรมและหมวดที่สองจัดตามหน้าที่ของกรรม หมวดที่สามจัดตามจัดตามแรงหนักเบาของกรรม นี่ก็มาถึงหมวดที่สามนะครับ หมวดที่สาม จัดตามแรงหนักเบาของกรรมแบ่งเป็นสี่ประเภทคือ หนึ่งครุกรรมคือกรรมหนักเป็นกรรมลำดับแรกที่จะส่งผลนำไปเกิด ในภพที่สองก่อนกรรมอื่นๆก็คือ อาสันตนกรรมอจินตนกรรมและกตัตตกรรมแบ่งเป็นครุกรรมฝ่ายบาป และกรรมฝ่ายบุญ หนึ่งจุดหนึ่ง ครุกรรมฝ่ายบาป เมื่อตายลงผลของบาปจะส่งผลนำไปเกิดในอบายภูมิสี่ ในชาติต่อไปทันทีมีอยู่สองอย่างคือ หนึ่ง นิตยตมิจฉาทิฏฐิความเห็นผิด ปฏิปฏิเสธบุญและบาปเป็นการปฏิเสธกรรมและผลของกรรม เป็นเหตุให้ ท้อถอยในการทำความดีและสนับสนุนให้ทำชั่ว เช่นมีความเห็นว่า สัตว์ทั้งหลายตายแล้วสูญไม่มีการเกิดอีกไม่มีมารดาบิดา ไม่มีใครนับถือไม่นับถือสมณะพราหมณ์ภิกษุ ไม่มีคติตามครรลองธรรมเช่นทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว อย่างนี้ก็ไม่มีความเห็นผิดเช่นนี้แม้พระพุทธองค์ก็ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือแก้ไขได้ ต้องปล่อยไปตามกรรมของบุคคลเหล่านั้นนับภพชาติไม่ถ้วน หนึ่งจุด หนึ่งจุดหนึ่งสอง อนันตริยกรรม มีห้าอย่างคือ หนึ่ง มาตุฆาตฆ่ามารดาสอง มา มาตุ มาตะฆ่าบิดา ปิตุฆาตฆ่าบิดา สาม อรหันตฆาตฆ่าพระอรหันต์ สี่ โลหิตุปบาททำพระพุทพระพุทธเจ้าห่อโลหิตห้า สังฆเภททำให้สงฆ์เกิดความแตกแยกแตกสามัคคี ไม่ทำสังฆกรรมร่วมกัน อนันตริยกรรมห้าจัดเป็นกรรมหนักแต่ยังหนักไม่เท่ากับ นิตย นิตยตมิจฉาทิฏฐิเพราะเป็นความคิดที่ปักใจแน่นอนว่าตายแล้วสูญ การกั้นการไปสวรรค์และการบรรลุมรรคผล มรรคผลส่วนอนันตริยกรรม เมื่อส่งผลให้ไปเสวยกรรมครบตามกำหนดแล้วก็พ้นจากกรรมนั้นๆได้ แต่นิตยตมิจฉาทิฏฐิกรรมจะจมปลักอยู่ในกรรมเช่นนี้ตลอดไป ครุกรรมฝ่ายบุญเป็นกรรมหนักฝ่ายกุศลได้แก่ผู้บำเพ็ญฌานบรรลุปฐมฌานทุติยฌาน ตติยฌานและจตุตฌานและฌานที่ห้าปัจจมฌาน ไว้เป็นรูปฌานและเจริญต่ออรูปฌานสี่รวมเป็นเก้าประเภทเมื่อตายจากโลกมนุษย์จะต้องได้รับผลกรรมในชาติที่สองทันทีคือ เกิดในรูปภูมิเป็นรูปภพและอรูปภูมิเป็นอรูปภพ มีอาฬารดาบสและอุทกดาบสเป็นต้น สอง อจินตนกรรมหมายถึงกรรมจวนเจียนหรือกรรมใกล้ตายเป็นการระลึกหรือการกระทำถึงสิ่งที่ดีหรือไม่ดีในเวลาใกล้ตาย ทั้งอกุศลกรรมและมหากุศลกรรม ตัวอย่างเช่น นางมัลลิกาทำกุศลไว้มาก ทรงเคยร่วมบริจาคหมดทรัพย์สิบสี่โกฏ หนึ่งโกฏเท่ากับสิบล้าน ทานที่ถวายครั้งนี้เรียกว่า อส ทิตยทาน คือทานที่ไม่มีทานอื่นเสมอเหมือน แต่ในเวลาใกล้ตายพระนางกลับไม่ได้ ไม่ได้รึกถึงกรรมดีนั้น ทรงนึกถึงแต่กรรมชั่วอันเป็น อาสันตนกรรมนำไปเกิดในสุคติภูมิ แต่ก็อยู่ในนรกได้ไม่นาน คือเมื่อพ้นเจ็ดวันแล้ว พระนางมัลลิกาจุติตายจากอเวจีนรกไปบังเกิดเทวโลกชั้นดุสิต หรือบางคนกำลังมีความสุขสนาน ดูหนังดูละครกับเพื่อนจัดเป็นอกุศลทั้งสิ้น ถ้าในขณะนั้นมีเหตุต้องเสียชีวิตลง อกุศลเหล่านั้นก็เป็นอกุศล อาสันตนกรรมสามารถนำไปเกิดในอบายภูมิสาม อาจินตนกรรมหมายถึงกรรมที่เคยทำไว้เสมอๆบ่อยๆ ทั้งที่เป็นอกุศลกรรมและกุศลกรรม มีโอกาสให้ผลในภพถัดไปได้มาก จึงควรประกอบกรรมดีไว้เสมอๆเกี่ยวกับการให้ทานรักษาศีลหมั่นนึกถึงบ่อยๆ ก็จัดเป็นอาจินตนกรรมฝ่ายกุศล ส่งผล นำไปเกิดในสุคติภูมิ อาจินตนกรรมฝ่ายอกุศลตัวอย่างเช่น ในสมัยพุทธกาลมีคนฆ่าหมูชื่อนายจุนทะ ฆ่าหมูทุกวันเมื่อนายจุนทะใกล้ตาย เขาร้องเป็นเสียงหมูเหมือนตอนถูกเชือด กรรมที่ทำอยู่เสมอในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ กรรมนั้นไม่มีโอกาสส่งผล แต่เมื่อเขาใกล้ตาย อกุศลกรรมนั้นก็มาส่งผล ระลึกได้ว่าเคยฆ่าสัตว์เป็นอจินตนกรรม ย่อมส่งผลให้ไปเกิดในอบายภูมิ สี่ กตตกรรมหมายถึงกรรมสักแต่ว่าได้ทำไว้ด้วยเจตนา อันอ่อนหรือไม่มีเจตนาอย่างนั้นโดยตรง ตัวอย่างเช่นบุคคลทำกุศลและอกุศลโดยไม่มีความตั้งใจใครก็ว่าไม่เต็มใจทำ ทำบุญกฐินผ้าป่าก็ทำอย่างจำใจเป็นต้น บุญอย่างนี้เมื่อพิจารณาแล้ว ไม่เข้าข่ายครุกรรม อาสันตนกรรม อจินตนกรรม จึงกลายเป็น บุญกตัตตกรรม บุญสักแต่ว่าทำ เหตุปัจจัยที่ทำให้มนุษย์ ปรากฏภาวะที่เลวและประณีต ดังพระพุทธองค์ทรงตรัสเรื่องกรรมของมนุษย์ว่าสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นทายาท มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งพาอาศัย กรรมย่อมจำแนกสัตว์เพื่อความเป็นผู้เลวและประณีตว่า คนมีอายุหรือมีอายุสั้นเป็นต้นไว้ในจุลกรรม มวิภังคสูตรว่าบุคคลบางคนในโลกนี้จะสตรีก็ตาม หรือบุรุษก็ตาม เป็นคนมักทำชีวิตของสัตว์ให้ตกหล่น ทำปาณาติบาต เป็นคนเหี้ยมโหด มือเปื้อนด้วยเลือดไม่เอ็นดูในเหล่าสัตว์มีชีวิต ครั้นเขาผู้นั้นตายไปย่อมเข้าถึงอบาย ทุติอบายทุกตินรกเพราะกรรมนั้น อันเขาสมาทานพรั่งพร้อมไว้อย่างนี้ เมื่อเขาตายไปไม่ช้าก็ถึงอบายทุกติเป็นต้น หากเขามาเกิดเป็นมนุษย์เกิดณที่ใดๆในภายหลังเขาจะเป็นคนมีอายุสั้น ส่วนเหตุที่ทำให้มีอายุยืนนั้นก็ปฏิบัติตรงกันข้าม ครั้นตายแล้วย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ หากเขาตายไปไม่เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ก็มาเกิดในมนุษย์จะเป็นคนมีอายุยืน พระองค์ พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสเรื่องกรรมไว้โดยสรุปเป็นเจ็ดคู่ สิบสี่ข้อดังนี้ หนึ่ง ชอบฆ่าสัตว์เป็นเหตุอายุสั้น สอง ไม่ฆ่าสัตว์มีเมตตากรุณาต่อสัตว์เป็นเหตุให้อายุยืน สาม ชอบเบียดเบียนสัตว์และเป็นเหตุ เป็นเหตุให้มีโรคมาก สี่ ไม่เบียดเบียนสัตว์เป็นเหตุให้มีโรคน้อย ห้า ที่ชอบมักโกรธเป็นเหตุให้ผิวพรรณทราม หก ผู้ไม่โกรธให้อภัยอยู่เสมอเป็นเหตุให้มีผิวพรรณสวยงาม เจ็ด ชอบริษยาผู้อื่นเป็นเหตุให้มีอำนาจน้อยยศน้อย แปด ไม่ริษยาผู้อื่นเป็นเหตุให้มีอำนาจมากยศมาก เก้า ชอบตระหนี่ไม่บริจาคทานเป็นเหตุให้ยากจนขัดสน สิบ ชอบบริจาคทานเป็นเหตุให้มีทรัพย์สมบัติ มากมั่งคั่ง สิบเอ็ด กระด้าง ถือตัวเป็นเหตุให้เกิดในตระกูลต่ำ สิบสอง ไม่กระด้างไม่ถือตัวบูชาบุคคลที่ควรบูชาเป็นเหตุให้เกิดในตระกูลสูง สิบสาม ไม่อยากรู้ธรรมไม่ถามผู้มีปัญญาเป็นเหตุให้ปัญญาน้อย สิบสี่ อยากรู้ธรรมมันไต่ถามผู้มีปัญญาเป็นเหตุให้มีปัญญามาก ว่าด้วยเรื่องกรรมก็จบลงด้วยเพียงเท่านี้ ขอฝากให้ทุกท่านได้ เป็นเครื่องเตือนจิตสกิดใจ นี้ถอดมาจากหนังสือนานาสารธรรมนำสุขของหลวงพ่อบุญมีจันโทบุโมนะครับเจ้าวัดวัดสันติวันตำบลพระเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ก็เห็นว่ามีสาระดีมีประโยชน์นำมาซึ่งความรู้ ความเข้าใจในเรื่องกรรมที่ถูกต้อง ตามที่ท่านได้ถอดมาจากพระไตรปิฎกหรือถอดมาจาก คำสั่งสอนของพระพุทธองค์ที่อยู่ในพระไตรปิฎกเหล่านี้นะครับ ก็ฝากไว้ทุกท่านให้เป็นเครื่องเตือนจิตเตือนจิตใจนะครับ กดเข้ามาติดตามในช่องของ YouTube ของกับผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ